สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะอยู่กับเราสองคนเช่นเคยเนาะมีเรื่องราวแซ่บๆมาเมาท์คุณผู้ชมได้ฟังอีกเช่นเคยค่ะไม่รอช้านะคะไปที่ประเด็นแรกเลยค่ะสำหรับสาวพิ้งกี้สาวิกานะคะที่ล่าสุดเนี่ยก็คือปรากฏตัวต่อสื่อครั้งแรกนะคะหลังจากที่โอ้โหเกิดเรื่องราวมากมายเนาะที่แบบหลายคนอยากรู้นะคะซึ่งแต่เรื่องนี้ที่หลายคนสงสัยก็คือเรื่องของการถอดกำไล EM
ซึ่งเป็นประเด็นดราม่าอยู่ด้วย
ใช่ซึ่งหลายคนก็คือทักท้วงว่าโอ้โหสองมาตรฐานหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงได้ถอดกำไล EM
หลายคนสงสัย
ถูกต้องถึงขั้นยกตัวอย่างของคุณสรยุทธ์มาให้ดูเลยว่าเนี่ยคุณสรยุทธ์ยังใส่ทำงานได้อะไรแบบนี้นะคะงานนี้ค่ะทางด้านทนายค่ะก็เลยขอชี้แจงแบบนี้ค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
มีข่าวเรื่องของการถอดกำไล EM หรืออะไรต่างๆก็อย่างที่บอกว่าบางทีข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนก็ขอความกรุณาศาลเพราะว่าเราติดเรื่องของจะต้องมาเนี่ยนะมาถ่ายทำละครเพราะการถอดเนี่ยจริงๆแล้วก็คือขอศาลขอถอดชั่วคราวแต่ว่าข้อมูลทางสื่อบางท่านอาจจะได้ไปคลาดเคลื่อนหรือไม่ครบถ้วนเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ก็ต้อง
ปกติ
เหมือนปกติ
คือคือถอดเฉพาะเวลาที่ทำงาน
แล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่ ไม่ต้องกังวลนะ
มีระยะเวลาในการคำว่าชั่วคราวนี่มีระยะเวลาไหม
ก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ขอศาลไว้จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับเพราะว่าโดยโดยลักษณะของตามบทหรือตามอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถให้ปรากฏตัวกำไลได้
เท่ากับว่าถ้าปิดกล้องก็อาจจะต้องกลับไปใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับ
ใช่จนกว่าจะถ่ายทำภาพยนตร์กุมารเสร็จอะค่ะ
ซึ่งอันนี้ใช้ใช้เวลาถ่ายทำเท่าไหร่คะ
น่าจะประมาณเกือบหกเดือนได้ค่ะ
ซึ่งกรณีอย่างนี้คือไม่ได้เฉพาะพิ้งกี้ใช่ไหมคะเพราะไม่ได้คนอื่นก็มีสิทธิ์ที่ในการยื่นขอเหมือนกัน
ตรงนี้อยู่ที่เหตุผลความจำเป็นของแต่แต่ละกรณีแล้วก็สุดท้ายก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
อ่ะก็ได้รับอนุญาตจากศาลแล้วว่าให้ถอดนะคะซึ่งไม่ได้ถอดตลอดนะคะถอดในช่วงของการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้แหละที่พิ้งกี้จะถ่ายใช่พอถ่ายจบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาใส่เหมือนเดิมนะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะประมาณหกเดือนนะคะในการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนที่หลายคนเนี่ยสงสัยว่าเรื่องของบ้านเรื่องของคุณแม่ที่เล่นการพนันพิ้งกี้เนี่ยก็ขอเคลียร์กันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวพิ้งกี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ขายไปนานมากแล้วค่ะ ก็หลายข่าวอยู่นะ
งงเลยใช่ไหม
สิบปีแล้ว
จริงอันนั้น
ขายไปนานมาก
ประกาศขายไปก่อนหน้าแล้ว
หลายเรื่อง
เคลียร์เคลียร์
คุณแม่เล่นการพนันคุณแม่ก็ไม่ได้เล่นไม่มีการเล่นการพนันใดๆบ้านก็คือขายไปนานมากแล้วและบ้านนั้นก็คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่ที่เราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ซึ่งหลายหลายปีแล้วอะพี่มันมันหลายปีแล้ว
ก่อนที่จะเกิดเรื่อง
หลายแล้วอะหลายแต่คือตอนนี้ไม่ได้จำเวลาของของไทม์ไลน์เวลา
ไม่ได้
อยู่กับปัจจุบัน
อ่ะสาวพิงกี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดนะคะ คือขอเคลียร์ตรงนี้เลยว่ามันหลายเรื่องมากที่หลายคนสงสัยนะคะ
ใช่
สำหรับเรื่องบ้านนี่คือโอ้โหขายไปนานแล้ว ซึ่งเป็นบ้านที่พิงกี้เนี่ยซื้อให้คุณพ่อกับคุณแม่ ซึ่งก็คือขายไปนานแล้วอ่ะส่วนเรื่องคุณแม่เล่นการพนันเนี่ยก็คือพิงกี้บอกคุณแม่ไม่ได้เล่นนั่นเองค่ะอ่ะหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ที่วันไหนคะโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะ วันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ